เอ้า เออ สรุปได้ข้อสรุปยังจะไปไหนกันดีวันนี้ ฮะดาวร้ายจากสาสาวงามจากอะไรสระบุรี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวได้ข้อสรุปยัง เออหมานี่ไม่ได้หยุดปากเลย โอ้จะไปนู่นไปนี่โอ้แซดไปหมด <laughs> แต่ข้อสรุปยังเนี่ย
เดี๋ยวมึงมาต่อดิ
<laughs> มาตอบสิ นี่เพื่อนลูกผมเพื่อนลูกผมรักเหมือนลูกวะเนี่ยมีเสน่ห์พูดเก่งไงหมานี่ไม่ได้หยุดเลยนะสามชั่วโมงเนี่ย <laughs> ไม่ได้เหงาหูเลย
ไอ้น้ำมนต์บอกว่าบอกพ่อดิโสด
โสดโสดนี่ผมบอกตัวเองด้วยโสด <laughs> เขาเขาเขาขอดูหน้าหน่อยนี่มันหน้ามาก เนี่ยรักเหมือนลูกรักเหมือนลูก คือรักจริงๆนะรักจริงบอกได้เลยอะ น้องก็มีเสน่ห์น้ำมนต์ สาวงามราชเอสระบุรีเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ <laughs> จบ
ตกใจเลย
ตกใจหมดเลยรอช็อตนี้มานาน